เอาละครับวันนี้เราก็กลับมากันอยู่ในเกม Saint Seiya Awakening นะครับ วันนี้เว้ย มันมี ตัวนี้เข้ามาเนี่ย เซฟิซิออนเนี่ย เอาง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในสามตัวในดวงใจผมเลย วันนี้เราจะมาตามล่ากันเหมือนเดิมครับเราจะเริ่มต้นที่แมวกวัก ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงผมจะไม่ค่อยอัดคลิปลง YouTube เท่าไหร่ครับ ดีว่าบางตัวมันก็ได้แล้วแบบได้สุ่มแค่ลองดวงมันก็ได้เลยเงี้ย อย่างไอ้ไอ้อาคอสเนี่ยอะไรนะเนี่ย แค่สุ่มสิบทีมันได้เฉยเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลย ข้ามข้ามไปแล้วกัน แต่ตัวเนี้ยผมจะไม่พลาดนะครับ เรากดกันเลย เรามี ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เราจะหมุนรัวๆเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหหมุนได้ถึงครั้งสุดท้ายเลย ตอนนี้ ได้มาเกือบสองร้อยเลยนะครับ ถือว่าโอเคป่ะ เราไปลุยกันเลย เพื่อไม่การเสียเวลา โดยเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าได้นะครับ ถ้าได้นะ ผมจะปั้นสุดจริงๆเนี่ยดู ผมเตรียมของสำหรับมันไว้เยอะมาก ตั้งแต่สมัยไหนละ ผมแทบจะไม่ใช้เลย สมุดสีฟ้านะ หากลุ่มดาวของมันนะครับ น่าจะเป็นซีออนเหมือนเดิม ว่าผมจะอัพ skill ต่อไปให้อย่างที่บอก หนึ่งห้าห้าห้า โดย skill แรกก็คือ skill ที่สี่ครับ สำหรับการคืนชีพ ผมเตรียมไว้ก่อน สิบสี่ เล่มนะครับ ตอนนี้ ไม่พอเดี๋ยวไปเบิกเอา ผมมีดองไว้ชิ้นส่วนเยอะมาก เรียบร้อย ต่อไปก็คือ Surface Crystal Wall นะครับ เอาละเลเวลสี่ สมุดเราหมดใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เอาละหลังจากที่ผมนั่งกดอัญเชิญนะครับ ตอนนี้ก็จาก หนึ่งพันสิบห้า ก็เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เรามาดูกันว่าจะได้อย่างที่ผมบอกไหมว่า หนึ่งห้าห้าห้า ตอนนี้ผมเหลือแค่ skill สอง ก็คือใช้สี่เล่ม เอาละเลเวลห้าละ ต่อไป skill Surface Stardust Revolution นะครับ ก็คือใช้อีก น่าจะพอดีนะครับ ผมนับมา อ่า พอดีจริงๆด้วย นี่อ่ะ หนึ่งห้าห้าห้า โอเคครับ อัน skill แรกไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ อัพไปได้ damage อย่างเดียวก็คือ ฟื้นฟูเวลาตีเนี่ย ฟื้นฟู เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการต่อสู้จริงๆนะครับ ในการเล่นจริงๆเนี่ย แทบไม่มีประโยชน์เลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน่อยเดียวเอง เอาละ ดูที่โถงเซน อันไหนนะ น่าจะเป็นอันใหม่ บุคคลเกิดใหม่ มี โอ้โห จะถึงไหมเนี่ยเวลสองเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงนะครับ อย่างนี้ก็แย่ดิ <laughs> งั้นเราเอา Accent ให้เป็นหกก่อนแล้วกัน อันที่อัพได้ ผมเตรียมมาเยอะนะครับ ก่อนจะมาเจ้าตัวนี้จะเข้า อัพไปเลย อัพไปเลย เนี่ยครับ ตอน ตอนนี้ผมไม่ได้ติดตั้งคอสโมครับ เอช พี ก็บวก หมื่นเจ็ดพัน แล้ว โดยคอสโมที่เราจะใช้กันนะครับ ผมจะใช้เป็นไอ้นี่แล้วกัน เอาเป็นเพิ่ม damage ดีไหม เพิ่ม damage น่าจะอันนี้ อันนี้ก่อนแล้วกัน ส่วน rune แดงเราจะใส่เป็น ผมไม่มีแมนนะครับ เราจะใช้เป็นไอ้นี่หินกายภาพแทน หินกายภาพ อันนี้แล้วกัน เป็นของเก่าของตัวชีริวนั่นแหละครับ ผมถอดออกมา อันนี้แล้วกันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ เน้นบวกเป็นเปอร์เซ็นต์จะดีกว่านะครับ มันเพิ่มเยอะกว่าบวกเป็นยี่สิบสามสิบ แล้วถ้าได้อันที่ดีกว่านี้ผมก็จะเปลี่ยนให้มันนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่นี้ พอดีผมไม่ค่อยหา เอานี้แล้วกัน สี่พันละ รูนเหลืองครับ จะเป็นลินโมก็ดีนะครับ ลินโม ลด damage จาก M damage สิบเปอร์เซ็นต์ ออฟลองจะเน้นเป็นความเร็วกับ ความเร็วเลือดพลังโจมตีนะครับ แต่ความเร็วผมไปใส่ให้ตัวอื่นหมดไง ก็เลยใช้เท่าที่มีก่อนแล้วกัน ใส่เป็นอันนี้ อันแรกๆกันเอาไว้เยอะ ส่วนคอสโมสีฟ้าครับเป็น อยู่ที่ถ้าคนเติมนะครับจะเป็น ไอ้ นากาเพิล ไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่า แต่สำหรับคนจนๆแบบเราก็ใส่เป็นทานะนะครับ <laughs> นี่ผมใส่ให้ตัวอื่นหมดเลยเดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะครับรีวิวต่อสู้สักแมตช์สองแมตช์ผมจะเอาแบบเต็มๆมาให้ดูอันนี้ก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน ก็จะประมาณนี้ครับที่ผมจะเล่นนะครับ ดู damage ห้าพัน เอช พี บวก สองหมื่น ความเร็วไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเวลหนึ่ง โอเคเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาบอกมาอัพให้ดูเฉยๆว่าผมชอบตัวนี้ผมก็เลย อัพเป็นพิเศษ เยอะกว่า เอส เอส ที่ผมใช้นะครับผมส่วนใหญ่ทีมผมจะเน้นเป็น damage ที่ธนาธรนะครับดู เห็นไหม ยังเก่งกว่า ทั้งที่ผมก็เอาสมุดฟ้าแลกเป็นสมุดเขียวได้นะครับแล้วอัพให้เป็นตันเลยก็ได้สอง skill นี้แต่ว่าผมก็เน้นที่จะรอรอ ตัวที่ชอบ ผมเล่นเพราะชอบไม่ได้เล่นเพราะเอาชนะใครนะครับ ตรงนี้ก็ ยังไงเราก็สู้คนเติมไม่ค่อยได้หรอกครับก็เอาที่เราชอบแล้วกันครับไม่ต้องไปแข่งกับใคร ขอให้เล่นเกมให้สนุกครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบายดึกแหละตีหนึ่งแหละ